Botree Cycling บริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมรีไซเคิลแบตเตอรี่ของจีน ประสบความสำเร็จในการรีไซเคิลโลหะจากแบตเตอรี่รถยนต์ NEV ที่ใช้แล้วถึง 99% Botree Cycling ตั้งอยู่ที่เมืองซูโจว มณฑลเจียงซู ตั้งแต่ปี 2019 ผู้ก่อตั้งและทีมงาน ร่วมกับสถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐ เช่น Chinese Academy of Science กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ และกระทรวงนิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อม ศึกษาวิจัยเรื่องการรีไซเคิลแบตเตอรี่รถยนต์ นักลงทุนมองว่าธุรกิจนี้กำลังเติบโตได้ดี เจ้าหน้าที่บริษัทบริหารหุ้นนอกตลาดหรือ Private Equity Fund บอกว่า
差不多过了5 年左右的时间，中国新能源汽车产销量 是翻了接近10倍，
การผลิตและยอดขายรถ
所以我们觉得这个市场的
NEV ในจีนเพิ่มขึ้นเกือบ
未来的增长的这个趋势是非常明确的。
10 เท่าในช่วง 5 ปี ดังนั้นจึงประเมินว่าตลาดรีไซเคิลแบตเตอรี่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น
假设是挖这个技术，那最早来说肯定是
ขณะที่ผู้บริหารอีกคนบอกว่า Botree เป็นผู้นำอุตสาหกรรมรีไซเคิลแบตเตอรี่รถยนต์ที่โดดเด่นในเวลานี้
用这些厂子、用这些公司公司先起来，然后呢这波起来以后呢，
เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่รถยนต์
到未来才会是肯定要往这个提供这个真正的挖电
CATARC Tianjin Automotive Engineering Research Institute
这些领域的龙头企业才会出来嘛。所以投资的顺序其实
ร่วมกับผู้นำอุตสาหกรรมเช่น
也是这样一个顺序。所以我们今天来
CATL และ BYD
这个国粹。
กำลังพัฒนาแบตเตอรี่ที่มีรหัสดิจิทัล เพื่อให้สามารถติดตามข้อมูลต่างๆ เช่นวัสดุ วงจรชีวิตของแบตเตอรี่ คาดว่าจะเปิดตัวภายในสิ้นปีนี้
这个电池的ID 呢，其实就是按照这个欧盟的当前的这个政策的要求，
วิศวกรอาวุโสของสถาบันวิจัยกล่าวว่า แบตเตอรี่ดิจิทัลจะทำให้บริษัทต่างๆพัฒนาแบตเตอรี่ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานของสหภาพยุโรป
去建一个服务于企业的一个平台，帮助企业去在最小负担的情况下去满足欧洲的要求，
ทำให้ขยายตลาดส่งออกไปยังสหภาพยุโรปได้มากขึ้น
帮助他们去出口。